สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะคะ
ใช่แล้ว
คลิปนี้อยู่กับขบวนการ5สี
เยี่ยม
หลังจากที่เข้าอู่มานานแสนนานนะคะ คลิปนี้คือการกลับมาของทรัคเรนเจอร์ เริ่มจาก
สีแดง
เจาะเลย ว้าว
ว้าว สีชมพู
Pink dump truck เอ้ย
ว้าว สีเหลือง
Yellow dump truck
Okay.
ว้า
ว้า
ว
ว สีเขียว
Green dump truck ว้าว
ว้า ว สีน้ำเงิน
Blue dump truck ว้าว เดี๋ยวเราไปลุยในบ่อทรายกันเลยค่ะทุกคน Let's go
Let's go.
เยี่ยมเลย
Okay.
มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน
Wow. Okay.
Yahoo!
ถึงคิวรถไถแล้ว
Wow!
เยี่ยม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาเลย แล้วคอยจับเอง โอ้โห มาเลย บาย